สวัสดีครับ พบกับแตกดังโป๊ะอีกแล้วนะครับผม วันนี้ก็จะมาเทรดสั้นทองคำนะครับ โอเคนะครับ วันนี้เรามาเริ่มกันเลยนะครับผมก็ ตีกรอบใน time frame หนึ่งชั่วโมงนะครับ ก็เป็นกรอบนี้นะครับผม อ่ากรอบสีแดงๆนะครับผมก็คือกรอบนี้นะครับ แล้วก็มี trend line นะครับ ขาลงเป็นแนวนี้นะครับผมอ่าแต่เราก็ยังไม่ตี trend line เราตีแต่ด้านบนก่อนนะครับว่า อ่ามันทำ high ที่ต่ำลงนะครับผมทีนี้นะครับผม พอเราจะเล่นสั้นภายในวันเนี่ย พอเราได้กรอบราคาแล้วนะครับ แล้วเราลองดูนะครับว่าเราสามารถหาแนวรับแนวต้าน อ่าหาแนวรับแนวต้านล่าสุดให้ได้นะครับผมพอหาแนวรับแนวต้านล่าสุดได้แล้วนะครับ เราก็มาวัดระยะเพื่อจะเล่นนะครับ เพื่อจะเทรดนะครับผม อ่าพอได้กรอบราคาสีแดงนะครับ แล้วก็หาแนวรับแนวต้านล่าสุดนะครับผมอ่า ก็ผมจะได้อยู่ แนวต้านผมจะให้เป็นกรอบนี้นะครับผมแล้วก็ แนวแนวต้านนะครับก็คือเป็น high high ใหม่ที่ต่ำลงนะครับ ก็คือจุดนี้ แล้วก็แนวรับผมก็ยังให้เป็นประมาณนี้นะครับผม อ่าแนวรับล่าสุดนะครับ ก็ให้อยู่ตรงนี้นะครับ หรือใครจะ เอาไว้ตรงนี้ก็ได้นะครับผมอ่าแล้วก็ตีกรอบเข้าไปเป็นแบบนี้นะครับผมก็จะได้กรอบใหม่ก็คือกรอบนี้นะครับเอง ก็คือกรอบนี้นั่นเองนะครับผมแล้วก็ลองลบกรอบแดงออกนะครับ แล้วเราก็จะมาหาวิธีการเทรดนะครับ หาวิธีการเทรดโดยวางแผน โดยวางแผนที่กรอบนี้นะครับผม อ่าแล้วเราลองวัดระยะวิ่งของเขาก่อนวันนี้เขาวิ่งอยู่ประมาณกี่จุดนะครับ กรอบนี้วิ่งอยู่ หนึ่งพันสองร้อย จุดนะครับ ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย จุด หนึ่งพันสองร้อย จุด แล้วเป้าหมายเขาจะวิ่งไปที่ไหนนะครับผม เราต้องอ้างอิงอันดับแรกก็คือ การวิ่ง sideway นะครับ ทองคำจะวิ่ง sideway นะครับผมเป็นอันดับ อันดับแรกก็คือ พฤติกรรมของเขานั่นแหละครับ เขาชอบวิ่ง sideway หรือว่าวิ่งพักตัวออกข้างก่อนนะครับผม โดยเรา วิเคราะห์เป็นแบบนี้นะครับ เขาจะลงมาด้านล่างนะครับ อ่า อันนี้คืออันดับแรกหรือว่าเขาอาจจะวิ่งขึ้นข้างบนก็ได้ อันนี้เราไม่รู้นะครับผม แต่ว่า เราจะ เล่นในกรอบนี้นะครับ โดย เอส แอล ของเราจะวางไว้ด้านบนนะครับ ก็คือ จุดนี้นะครับ อ่า ประมาณ สองศูนย์สี่สี่ นะครับ นี่ เอส แอล นะครับ ผมก็ จะใช้เป็นสี สีแดงนะครับ ก็คือ เอส แอล ทีนี้นะครับ เราได้กรอบได้ เอส แอล เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ลองวัดดูนะครับ สมมุติว่าเราจะเข้า ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ แล้วก็ระยะวิ่งภายในกรอบเนี่ย มันอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ เราก็แค่คิดเลยนะครับผมว่า หนึ่งพันสองร้อย คูณ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ ถ้า เอส แอล เราก็จะในกรอบนี้เราก็จะลงทุนหรือว่าใช้ทุนนะครับ ในการเทรดแค่ สิบสอง เหรียญนะครับผม ในกรอบนี้นะครับผม สิบสอง เหรียญนะครับ อ่า เดี๋ยวขอเอานี้ออกก่อนนะครับผม ที่ อ้าว เดี๋ยว เดี๋ยวขอลากใหม่ครับผม สีน้ำเงิน อ่า สรุปอีกทีนะครับ หาแนวรับแนวต้านล่าสุดของวันนะครับผม แล้วก็หากรอบราคา หา เอส แอล นะครับผม แล้วก็ลองคิดคำนวณว่าเราจะใช้ทุนในการเทรดเท่าไหร่นะครับผม ทีนี้นะครับ พอได้แล้วเราก็ซูมเข้าไปใน time frame สามสิบ นาทีนะครับ สามสิบ นาทีนะครับผม แล้วก็เห็นอะไรบ้างไหม เห็นอะไรหรือเปล่านะครับ ก็ยังไม่เห็นอะไรก็ลองซูมไปที่ time frame สิบห้า นาทีนะครับ time frame สิบห้า นาทีนะครับ เห็นอะไรบ้างหรือเปล่า อ่า โอเคนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ เป้าหมายของเราคือเราจะเทรดขา sell นะครับ เป็นขาลง เดี๋ยวเราจะหาจังหวะเข้าเล่นนะครับ ว่าจะเล่นยังไงนะครับ ไปใน time frame ห้า นาทีนะครับผม ห้า นาทีนะครับ เห็นอะไรบ้างนะครับผม ก็ลองสังเกตดูนะครับว่าเขาหลุดลงมานะครับ หลุดแนวรับลงมานะครับ แนวรับของตัวเขาเองนะครับ อ่า โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้า sell ตรงจุดนี้นะครับ แบบนี้นะครับผม เราจะเข้า sell ตรงจุดนี้นะครับ เราเข้าขึ้นมา retest แล้วก็ไปใน time frame หนึ่งนาทีนะครับผม อ่า โอเคนะ ภายเราสามารถเข้าตรงนี้ได้เลย หรือว่าเขาอาจจะย้อน ย้อนขึ้นมาด้านบน เราก็สามารถที่จะเข้าได้ เพราะว่าเราวาง เอส แอล ไว้ด้านบนแล้วนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ เอส แอล ของเราอยู่ตรงนี้ ถ้าเขาทะลุขึ้นไปแล้วก็ยอมคัดทิ้งก่อนนะครับผม กลับมาดูที่ time frame หนึ่งนาทีนะครับผม ผมก็จะเข้า sell นะครับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับผม แล้วก็ตั้ง เอส แอล ไว้ที่ สองศูนย์สี่ สองศูนย์สี่สามจุดเก้าเจ็ดหนึ่ง นะครับผม สองศูนย์สี่สามจุดเก้าเจ็ดหนึ่ง นะครับ แบบนี้ครับผม ก็คือแผนการเทรดของเราเป็นแบบนี้นะครับผม เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูใน time frame หนึ่ง หนึ่งชั่วโมงนะครับ ว่าทำไมเราถึงเข้า sell นะครับ จังหวะที่เข้า sell เราสามารถหาจังหวะแบบนี้ได้นะครับ ก็คือหลุดแนวรับ แล้วก็หลุดแนวรับของตัวเขาเองนะครับ แล้วก็หลุดแนวรับของตัวเขาเอง แล้วเขาก็จะมา retest นะครับผม ถ้าเป็น time frame ห้านาทีก็ แนวรับเก่ากลายเป็นแนวต้านใหม่นะครับ แนวรับเก่ากลายเป็นแนวต้านใหม่ อ่า จุดนี้ เดี๋ยวผมจะโฟกัสตรงจุดนี้นะครับ เอานี้ออกก่อนนะครับ มันเกะกะตานะครับ ก็คือจุดนี้นะครับที่ผมวงกลมนั่นก็คือแนวรับเก่า และจุดนี้ก็จะเป็นแนวต้านใหม่ ตรงนี้ก็จะเป็นแนวต้านใหม่ เราสามารถเข้าเซลล์ตรงจุดนี้ได้นะครับผม โอเคนะครับ ก็เป็นวิธีการเทรดของผมนะครับ เล่นในกรอบนะครับผม วาง เอส แอล วางอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้าเราเข้าเซลล์ตรงนี้ แล้วก็ราคาวิ่งถึงตรงนี้ถึง เจ็ดร้อย จุดนะครับ ประมาณ เจ็ดร้อย จุดเราจะได้อยู่ที่ เจ็ดร้อย จุด เจ็ด เหรียญนะครับ เราจะได้อยู่ที่ เจ็ด เหรียญนะครับผม แต่ถ้า ถ้าเราถูก เอส แอล สี่ร้อย จุด ห้า เราจะเสียอยู่ที่ ห้า เหรียญนะครับผม อ่า แต่ภายในกรอบเนี่ยมันใช้ทุนแค่ หนึ่งพัน ภายในกรอบเนี่ยมันใช้ทุนแค่ สิบสอง เหรียญนะครับ แต่ว่ามันไม่ได้ มันไม่ได้ เราไม่ได้เข้าเป๊ะมาจากด้านบนนะครับผม แต่เราเข้าอยู่ค่อนข้างที่จะกลางกรอบนะครับผม โอเคนะครับ นี่ก็คือแผนการเทรดสั้นของแตกดังโป๊ะนะครับผม ก็เดี๋ยวเราดูก่อน ฝากกดติดตาม ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับผม สวัสดีครับผม